ไม่ชอบผู้ชายขี้เก๊กขี้แอคหน้าตาดีหรือหน้าตาไม่ดีก็แล้วแต่คุณแอคอาร์ตเลยอย่างเงี้ยไม่ชอบ
ใจเย็นนะไม่มีใคร
เป๊ะ
act แล้วนะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องโมโหนะ
ไม่ดูอารมณ์เนาะ
สามคนนี่ยังไม่ได้ act เลย
อ๋อเหรอคะ
เออ
ดูจริงจัง
ถาม
เบาลง
ไปใช่ไหม
โมโหมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
ถามเบา
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
สวัสดีค่ะ
โอ
ๆสวัสดีค้รับ
น่ารักสวัสดีค่ะมะปรางเรียนที่ไหนอ่ะ
เอ อ
20
มเชียงใหม่ค่ะ
อ๋
มอชออีกแล้ว
โอ้ไกล
ใช่ค่ะอยู่คณะเกษตรศาสตร์ค่ะ
อ เรียนเกี่ยวกับอะไรลูก
ส่วนมากเน้นไปแบบทางวิทย์อะค่ะฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อไปทางวิทย์เหรอ
ฟังเป็นทางวีดค่ะตกใจเลยทาง
อ๋อ
อ่ะแหม
วีด
โอ้โหมึงเนี่ยโบ
โทษที
เออถามสเปคดีกว่ามะปรางชอบคนแบบไหน
สเปคภายนอกส่วนมากชอบผู้ชายขาวตี๋
อืมอืม
เขาตีอ่ะ
ขาวตีโอ้โหพี่โบได้ต้องสูงขาวตีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สูงประมาณเท่าไหร่ลูก2
อ่า
เมตร2 เมตรครึ่ง
โอ้
คนคนหรือเสาไฟกันอะ
ขนาดนั้น 180นิดๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า
กงยูกงยูปะนะกงยูได้ไหม
มาตรฐานมา กงยู
เออ
ได้ค่ะ
อ่า
มีไม่ได้เดี๋ยวเหรอคะกงยูขนาดนั้น
เออมีใครไม่ได้กงยูบ้างวะมะปางสูงเท่าไหร่อ่ะ
เออ
163ค่ะ
ก็มาตรฐานหญิงไทยอ๋อนิสัยของผู้ชายที่ชอบ
อ่า
ชอบผู้ชายที่แบบรับเราได้ค่ะแบบไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงอะไรเราอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องมาจู้จี้จุกจิก
อืม
โอ้
มากอะไรแบบนี้
หนูมีอะไรให้เขาเปลี่ยนเหรอลูก <laughs> หรือตัวจริงหนูเป็นไง
อืม
ผู้ชายบางคนก็แบบห้ามแต่งตัวนะห้ามไปนั่นห้ามไปเที่ยวกับเพื่อนห้ามไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ซีเรียส
อืม
อืม
ยังไงก็ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ได้
อืม
โอ้ <chuckles> ก็ไม่
อืม
มาหาโจรมาจีบก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าเจอแล้วรู้สึกว่าใช่มันก็แบบใช่เลยอย่างงี้ค่ะ
อืม
อืม
อาจจะเป็น feel แบบนั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดใช่ก็คือใช่ถูกไหมพี่ยิงกวางได้เท่มากเลยค่ะ
เคส
ถือไรเฟิลเข้าป่าเนี่ย
เขาอยู่คณะเกษตรด้วยมึงอวดเรื่องยิงกวางเขาอยู่คณะเกษตร <laughs> ล่ากวางโชว์ซะแล้วแล้วมีนิสัยที่ไม่ชอบไหมแบบว่าเจออย่างนี้แล้วไม่เอาเลย
ผู้ชายขี้อวดอะค่ะไม่ชอบ
โอ้ย
อีกแล้ว
ผู้ชายแบบ
อีกแล้วอะ
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
งานอดิเรกที่ชอบเป็นพิเศษผู้ชายเล่นดนตรีผู้ชายร้องเพลงเพราะ
อืม
ชอบผู้ชายแบบร้องเพลงเพราะค่ะเพราะแบบส่วนตัวก็แบบเป็นแฟนคลับพี่ไบร์ทอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไบร์ทวิน
เออไบร์ทวินเลยเหรอ
ไบเบอร์เชอร์วิน
ปรางจะมาหาไบร์ทวินในนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ได้ขนาดเป็นแฟนคลับเฉยๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อคือถ้าเซตว่าต้องเป็นพี่ไบร์ทก็คงจะบอกรอไปก่อนนะลูก
อืม
สกอตไบร์ทพอมีค่ะ
พี่พอหาให้ได้แถวนี้
ไปทางสัก
เออ
<laughs>
เห็นมีหนุ่มเสียงดีนี่มายื่นใบสมัครกันเยอะนะแต่ว่าเรื่องนิสัยพี่ไม่ confirm นะว่าดีหรือไม่ดีอย่าง
มีไบรท์มาแล้วนะหนูแต่ว่าเป็นแกร็บไบค์นะหนูรับไหม
เออ <laughs>
<laughs> โอ้มีคนบอกหนูอย่ายิ้มเยอะนะมะปางยิ้มแล้วพี่เข้าใจสั่นกันหมดแล้วเนี่ย
เออ เนี่ย มีอะไรจะบอกถึงคนที่ยืนต่อคิวที่จะเข้ามาทำความรู้จัก
เข้ามาคุยได้นะคะก็อาจจะตอบแชตช้าบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าใส่ใจหนูหนูก็แบบอาจจะเปิดใจให้ก็ได้อะไร
<chuckles>
อื
อย่างนี้
มมาทีทีหน่อยทีที
พี่เนี่ยใส่ใจมากพี่กำลังสงสัยอยู่ว่าในห้องหอพักของหนูนี่มีเครื่องปริ้นอยู่ข้างหลังด้วยเหรอคะ
เอาอีกแล้ว
โอ้โห
มึงเห็นได้ไงวะ
ใส่ใจอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
เห็นแล้วเหรอ
ตรงไหล่ขวาหนูอะค่ะไหล่ขวาหนูถ้าทะลุไปข้างหลังเนี่ยมันมีเครื่องถ่ายเอกสารอยู่
อาร์ตมันเอ็กซเรย์ดีๆนี่เอง
เป็นกล่องพัสดุอะค่ะออนไลน์สั่งของบ่อย
มอง
คล้ายๆคล้ายๆ
รองเท้านี่มีหลายคู่เหมือนกันนะคะเป็นคนชอบรองเท้าเหรอคะ
อ๋อแหมเขาโชว์ใส่ใจโชว์ใส่ใจ
ถ้ามีคนติดต่อไปก็ตอบแชทด้วยแล้วกันมะปางน่าจะมีส่งไปเยอะ
เออเลือกดีๆนะลูกระวังคนชื่อแปลกๆพวกชายหาดนวลเนียนะคนพวกนี้ให้เลี่ยงนะลูก
เออโอเคขอบคุณนะครับน้องปราง
คร
ค่ะ
มีเพื่อนใหม่ไวๆ
ขอบคุณ
ับสวัสดี
จ้าบ๊ายบาย
ครับ
ครั
จ้าสวัสดีครับ
บายบายจ้าไปเรียนเร็วๆนะ
บเฮ้ยเราลืมเปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาปางมาปาง
ว้าปั๊บปั๊บ
พัง
ปาง
นี่
พัง
ปาง
ไปแล้ว
พัง
ค่ะ
กลับมาทัน
มาดิ
เปิดวาร์ปมาเปิดวาร์ปมาให้คนเขาตามทักทายหน่อย
เออ
IG ครับ
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อ่าแนวท่องเที่ยวเหมือนกันพวกเรา skill ถ่ายรูปต้องมี
แต่น้องปางน่ารักเลยนะอืม
โอเค อ่ะเรียบร้อยเราเปิดช่องทางให้แล้วนะ
ครับ
สวัสดีค่ะซาร่าอายุเท่าไหร่คะซาร่า
สวัสดีครับ
35 ปีค่ะ
หนีแฟนมาหน้าไมค์หรือโสดโปรดจีบครับ
โสดโปรดจีบค่ะ
นี่
โอ
เสียงห้นักแน่น
คือ35มันจะมีความหนักแน่น
เออ สมจีบค่ะจีบปฏิบัติ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องถามสเปคแล้วมั้งใครก็ได้มาเลย
ถามหน่อยถามหน่อยเลย
อ๋อโอเคโอเค
สเปคที่ชอบดีกว่าครับเอารูปลักษณ์ภายนอกก่อน
บุคลิกภาพดีอะค่ะ ดูสะอาดรักตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแต่งตัวแบรนด์เนมหรือเปล่า
อ่า
อันนี้คือไม่ได้ยึดติดแต่โดยรวมแล้วโอ
อืม
ศาสตร์
เคดูดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าซักเสื้อผ้าตากแดดให้ดีไม่อับชื้น
อืม
พายุอ่ะมันเพิ่มเสื้อมันตากติดกันมันก็ต้องมีบ้างบางตัว
มันตากไม่แห้ง
มันก็อับหน่อยนะเออ
พยายามแล้ว
ก็คือจะ
มัน
ตากพัดลมตากคอมเพรสเซอร์แอร์หน่อย
ช่วง
นะ
ห้องพี่มันห้องเล็กๆมันจะไปอะไรมากมายแล้วเราเออมันพายุตั้งกี่ลูกเข้ามาเนี่ยเราไม่เปิดใจเลย
ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะทีมงานบอกคุณซาร่าสะดวกเปิดกล้องด้วยใช่ไหมครับ
เออ อ่ะมา
เอ
ว้าวสวัสดีครับคุณ
โอ
๊
ซาร่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณซาร่าโอ้โห
โอ้ยผมทองเลยสวัสดีทีครับ
สวัสดีครับ
blonde blonde girl
อื ม
มีคนบอกว่าผมเนี่ยอาบน้ำทุก10 นาทีเลยนะครับพอได้ไหมครับ
<laughs>
อันนี้ก็สะอาดไป
<laughs> สะอาดมาก
คุณอนุสรณ์บอกว่าผมไม่ได้อาบน้ำบ่อยขนาดนั้นแต่คืออาบน้ำก่อนและหลังอาหารได้ไหมครับ
อืม โอ้โห
<laughs> ก่อนแล้วหลังอาหารแพ้สาวผมทองแม่
อืม
มีโบนัสไหมสำหรับผู้ชายที่เข้ามาว่าเฮ้ยแบบนี้เราจะแพ้ทางเป็นพิเศษเดินมาอย่างเงี้ยคือแบบสะกิดเลยสอกเพื่อนเลยมึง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 
ก็มีนะคะ คือเป็นคนชอบผู้ชายยิ้มมีเสน่ห์คือไม่ได้ชอบ
อืม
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 ผู้ชายที่หน้าตานะ แต่คือเวลาเขายิ้มเรารู้สึกว่าแบบ
เนี่ย
เอ้ย คนเนี้ย
เอ้ยเอ้ยเนี่ยดู
ใช่เลยอะไร
นี่
พี่อาร์ตยิ้มเอ้ยคนนี้เขาไม่เบา
อย่างเงี้ย
เบาเยอะแล้วให้น้องๆเล่นไปเราเบาๆลงแล้ว
เออ ด้านที่ไม่ชอบบ้างดีกว่าเออพอเจอ
อืม
อืม
ผู้ชายแบบนี้แล้ว <tsk> แหมไม่ชอบ
ไม่ชอบผู้ชายขี้เก๊กขี้แอคหน้าตาดีหรือหน้าตาไม่ดีก็แล้วแต่คุณแอคอาร์ตเลยเนี่ยไม่ชอบ
ใจเย็นนะ
เป๊ะ
อืม
ไม่มีใคร act แล้วนะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องโมโหนะ
ดู ไม่ดูอารมณ์เนาะ
สามคนนี่ยังไม่ได้ act เลย
เอาเหรอคะ
เออ
ดูจริงจัง
ถาม
เบาลง
ไปใช่ไหม
ถามเบาๆ
โมโหมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
จะได้ดู real ไงว่าเออไม่ชอบแบบนี้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ กูไม่ชอบแบบนี้อ่ะ
ไปอาบน้ำกันหมดทั้งแชทแล้วนะตอนนี้ทำตัวให้สะอาดสะอ้านกันหมดแล้วนะ
มีคนบอกผมอาบน้ำอยู่ครับคืออาบตอนนี้เลย
คือต้องบอกก่อนว่า
ชอบสาวผมทอง
คนฟังเรามันก็ประมาณนี้แหละฮะมันไม่มีตรงกลางนะครับเออ
ประมาณนี้แหละครับ ใช่ใช่ใช่
<laughs>
ไลฟ์สไตล์ชอบไปเที่ยวที่ไหนถ้ามันตรงกันมันก็อาจจะเป็นแต้ม
สายคาเฟ่
เออ
จริง
ค่ะชอบถ่ายรูปคือจริงๆเป็นคนทานกาแฟอยู่แล้วก็ชอบถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
แล้วก็ชอบแต่งตัวประมาณนึง
อ่าเดี๋ยวเราส่องดูไหมว่า IG ไลฟ์สไตล์เป็นยังไง
ครับเป็นคนชอบเที่ยวคาเฟ่จริงๆชอบว่ายน้ำ
ไหนดีอันเนี้ย
ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ชอบใส่บิกินี่ถ่าย
อ๋อ
จริงไหมเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
เออ
อะไรวะ
ไอ้ตลกอะ
ตลกดีว่ะ
character ดีอะ
จริงๆถ้าไปเที่ยวทะเลไม่ซีเรียสเรื่องที่พักนะคะแต่ขอแบบให้ได้ถ่ายรูปริมทะเลก็ได้
อ่าเดิน
อ่
อืม
ไปถ่ายตรงหาดก็ได้อยู่ตรง
า
ใช่
ทรายนี่แหละลงไปไม่ลึกหรอกเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น
ตรง ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เลือกจองห้องสูงๆได้ไหมแล้วก็ให้แฟนถ่ายจากมุมสูงกดลงไปข้างหลังก็เป็นหาดแล้วไง
โอ้โห
ถ่าย
ไกลๆเลยนะไกลๆเลยอ่าได้ได้ได้โอ้เลนต้องดีหน่อย
ถ่ายกดถ่ายกด
คิดว่าอย่างนั้น
โอเคขอให้โชคดีนะลูก
ขอบคุณค่ะ
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ